สวัสดีครับ วันนี้พบกับก้อง Honda สุโขทัยนะครับ กับช่อง YouTube Honda Society และวันนี้นะครับก้องจะพามาชม City Hatchback eHEV ซึ่งถูกเปิดตัวในวันนี้เป็นวันแรกนะครับ วันที่ 24 มิถุนายน กับราคาค่าตัว 849,000 บาท และที่สำคัญนะครับวันนี้ Honda City Hatchback eHEV มาพร้อมกับสีใหม่ นั่นก็คือสีน้ำเงินสปอร์ตี้เป็นสีเมทัลลิกนะครับ ในส่วนของออปชันที่เพิ่มเติมมานอกเหนือจากเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นก็คือ Honda Lane Watch Disc Brake หน้าหลัง แอร์ด้านหลัง และระบบเบรกมือไฟฟ้า รวมถึงระบบ Auto Brake Hold และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือระบบ Honda Sensing ถูกจัดเข้ามาอยู่ในเจ้า Honda City Hatchback eHEV แบบครบครันนะครับ และนี่ก็คือภายในของเจ้า City Hatchback eHEV ใหม่นะครับ เราจะเห็นได้ถึงดีไซน์การออกแบบนะครับ ว่าเหมือนกับ City Hatchback รุ่น RS ที่ทำการขายอยู่ในปัจจุบันเลยนะครับ เพียงแต่จะเพิ่มออปชันนะครับ ความสะดวกสบายนะครับ เข้ามาให้กับผู้ใช้งาน ได้ทำการใช้งานได้อย่างคล่องแคล่วคล่องตัว รวมถึงมีความหรูหราในการดีไซน์เพิ่มมากขึ้นครับ ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของความเย็นสบาย ทาง City Hatchback eHEV ได้เพิ่มแอร์ตอนหลังให้กับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ เพิ่มความเย็นสบายในการเดินทางมากขึ้นนะครับ แล้วก็ยังคงความเอกลักษณ์ในเรื่องของความอเนกประสงค์ ในการปรับพับเบาะแบบ 4 โหมดของทาง Honda ไม่ว่าจะเป็นการปรับพับเรียบนะครับ หรือว่าจะเป็นการปรับพับนอน หรือจะเป็นการปรับพับแบบทรงสูง เจ้า Honda City eHEV ใหม่ ยังปรับพับได้เหมือนเดิมครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตรเบนซิน ที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน และระบบส่งกำลังของเกียร์แบบ eCVT เพิ่มความคล่องแคล่วว่องไวในการเปลี่ยนเกียร์ ตอบสนองเร็วทันใจด้วยแรงบิดที่มีถึง 253 นิวตันเมตร ที่ 0 ถึง 3,000 รอบต่อนาที และยังมีอัตราการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงสูงถึง 27 กิโลเมตรต่อลิตร และนี่ก็คือการรีวิวเจ้า Honda City eHEV